3 สิ่งที่ผู้หญิงทำพลาดในช่วงเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ครูแอนนาเอาวิธีที่ผู้หญิงทำพลาดหลายๆคนเลยนะคะ ในช่วงที่คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ มันทำให้ความสัมพันธ์บางคนเนี่ยจบลงอย่างรวดเร็วนะ วันนี้ครูก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่ามีข้อไหนกันบ้าง ข้อที่ 1 คุณส่งข้อความหาเขาบ่อยจนเกินไป ไม่เว้นระยะห่าง แล้วบางทีเวลาที่เขาส่งข้อความหาคุณ คุณก็จะรีบตอบทันที เพราะว่าคุณกลัวว่าผู้ชายจะรอข้อความจากคุณ คุณลองที่จะยังไม่ตอบข้อความจากเขา อาจจะรอสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงก็ได้ แล้วคุณค่อยไปตอบเขา หรือว่าคุณอาจจะให้เขาเป็นฝ่ายที่จะทักข้อความหาคุณก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบข้อความเร็วจนเกินไปเนี่ย ผู้ชายเขาจะมองว่าคุณไม่มีอะไรทำ คุณจ้องโทรศัพท์เพื่อรอข้อความจากผู้ชายทั้งวัน คุณไม่มีโลกเป็นของตัวเอง ดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่มีโลกเป็นของตัวเอง ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างเช่นออกกำลังกาย พัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือที่ตัวเองชื่นชอบ วาดรูป ปลูกต้นไม้ อะไรแบบนี้นะคะ ไปโฟกัสในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณจะสามารถดึงดูดผู้ชายเข้ามาหาคุณเองค่ะ ข้อที่2 คุณแสดงออกว่าคุณชอบเขามากจนเกินไป โดยคาดหวังว่าเขาจะชอบคุณกลับ โดยที่เขาเองเนี่ยก็ยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณนะ เวลาที่เราเริ่มต้นคุยกับผู้ชายเนี่ย ที่แม้แต่เขาไม่เคยแสดงออกว่าเขาชอบเรา แต่เขาก็คุยกับเราไปเรื่อยๆนะ ไม่เคยหายไปไหน แต่คุณไปแสดงออกว่าคุณชอบเขามาก เช่น แชทไปหรือโทรไป เพื่อที่จะบอกเขาว่าอยากดูแล take care ใส่ใจเขา เหมือนกับว่าเขาเป็นแฟนคุณแล้วอะ อย่างเช่นคุณอาจจะบอกว่ากลับบ้านขับรถดีๆนะ ถึงบ้านแล้วส่งข้อความกลับมาหาเราด้วยนะ ถึงบ้านแล้วอาบน้ำทานข้าว ดูแลตัวเองนะ เราเป็นห่วงเธอมากๆ หรือว่าช่วงนี้อากาศเย็นฝนตก ดูแลสุขภาพด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเธอมีอะไรเนี่ย เธอก็ส่งข้อความหาเราได้ตลอดนะ เรารอเธออยู่ตรงนี้ เนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงของตายในความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาให้คุณมาแค่ไหน คุณก็ควรให้เขากลับแค่นั้น คุณอย่าไปชอบใครมากๆ หรือว่าตกหลุมรักใครมากๆ ในขณะที่เขาบอกคุณว่าเป็นแค่เพื่อน เพราะมันจะทำให้เขามีอิทธิพลเหนือเรา แล้วเวลาที่คุณคุยกับเขาเป็นนานๆ เป็นปีๆเนี่ย นอกจากคุณจะไม่ได้สถานะแล้วนะ มันยังจะทำให้เขาได้ใจ แล้วก็เขาจะเลี้ยงคุณไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย คุณจะกลายเป็นแค่คนคุย เพราะว่าคุณแบไต๋ออกหมดแล้วว่าคุณชอบเขามากๆ ครูจะบอกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันจะทำให้คุณเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยครูอยากจะบอกทุกคนนะว่าอย่าไปแสดงออกว่าเราชอบเขามากๆ ให้เขาเป็นฝ่ายที่แสดงออกกับเรามากกว่า ให้เขาพยายามกับเรามากกว่า ให้เขาวิ่งไล่ตามกับเรามากกว่า แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าค่ะ ข้อที่ 3 คุณเร่งรีบในความสัมพันธ์ บางทีคุณก็ไปถามเขานะว่าเราเป็นแฟนกันไหม ตกลงเราอยู่ในสถานะอะไร เราจะแต่งงานหรือว่ามีลูกกันกี่คน อาการแบบนี้อาจจะทำให้ผู้ชายเผ่นได้นะ เพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากเกินกว่าเพื่อน บางคนรีบตัดสินใจโดยที่ไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากพอ แต่คุณตัดสินใจที่จะมีอะไรกันเร็วจนเกินไป หรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันทำให้เกิดปัญหาภายหลังได้ เพราะว่าคุณคาดหวังว่าเขาจะเป็นดั่งที่คุณต้องการ แต่พอคุณคบกันไปนานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดทำให้ทะเลาะวิวาทหรือว่าเลิกลากันไปในที่สุด สาเหตุของการเลิกลานี้ก็อาจจะเกิดจากคุณเข้ากันไม่ได้ ทัศนคติไม่ตรงกัน พฤติกรรมไม่สอดคล้องกัน เพราะว่ามันเกิดขึ้นง่ายจนเกินไป มันทำให้คุณเนี่ยเกิดความเสียดายแล้วก็เสียใจนะคะ เสียดายเวลาที่ผ่านมาด้วยนะ เพราะว่าคุณไม่มีเวลาที่จะปรับตัวหรือว่าเตรียมตัว ความเสี่ยงของการเร่งรีบเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม มันคือการอาจจะทำให้คุณโดนหลอกหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายได้นะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องคบกันไปนานๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ มันก็จริงนะที่เขาบอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลา แต่ว่าจริงๆแล้ว 90% คนที่ไม่ใช้เวลาเนี่ยคือเลิกลากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งที่คุณคบกันไปนานๆแบบไม่เร่งรีบเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ คุณก็จะบอกตัวเองว่าฉันคือผู้หญิงโชคดีที่สุดที่ไม่เลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูแอนนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ